แค่นี้เหรอวะ
ทำไมเดี๋ยว
โอ้
ทำไมต้องเอาข้าวไปต้มด้วย ไม่ใช่หุงเหรอ เออช่างมันนะ เออทำไมตัวกูสไลด์วะ วะ
เอา
เดี๋ยวเอา warp
จานอยู่ไหนวะ
เสิร์ฟไปเชี่ยปิงเดี๋ยวเสิร์ฟจะเสิร์ฟจะเสิร์ฟอย่าขวางทาง
โอ้ย <laughs> เอาจานไปไหนอะ
พูดตรงว่าศพกูเยอะมากเลย
จานก็ไม่ได้ล้างไงเด็กล้างจานไม่ล้างจานน่ะ
ไม่มี
เอ้าเฮ้ยเผลอกดลงถังขยะผักหั่นไปหั่น
เอา
No now
เอ้าล่วง
เออ
เอาไอ้บูมเนี่ยมึงเครียดอะไรมึงก็พูดมาตรงๆดิว่าบูมเนี่ย
เอ้ bro
ต้นตัวเฮียเดี๋ยว เอาหมีแล้วกัน
หมอคนนี้ไป แล้วเราต้องเล่นอะไรวะ arcade เหรอ หรือว่าออนไลน์
story ดิ story ก็ได้
story new game ไปเลยนะ
เฮ้ย
อ่ะแล้วเหรอ แล้ว
กด
แล้ว
spacebar
เออ
เฮียอะไร
เดินมาอุ้มมา
ผักอยู่ไหนเอาผักมาเอาผักมา
อุ้ม
แล้วหั่นไงเอาหั่นไงวะ
ยังไง
control
control
แล้วลูกศรเล่นเราเนี่ยง่ายกว่า
เอาแล้วทำไมไม่หยิบไปด้วยวะ
ไม่เห็นยากเลย นี่แค่ warm
มันเร็วได้แค่นี้เหรอวะ
ทำไมเดี๋ยวมันหล่น เดินได้
เอามันเดินได้อะ ทำไมมึงไม่บอกวะ
รู้ว่าเดินได้
อืมก็เอาไปหั่น
ก็ ทำซูชิไงก็หั่นไงหั่นแล้วก็เสิร์ฟแค่นั้นแหละ
ไม่ยากไม่ยาก เอาปลาหาย ปลาหาย
ปลามันไม่ได้หายปลาอยู่ตรงนี้ไงปลาเนี่ยอยู่นี่ ไม่เสิร์ฟไม่ได้วะอ๋อไม่ได้ใส่จานไม่ได้ใส่จาน
ไม่ใส่จาน โอ้ easy ขอตึงๆหน่อยดิเกมเฮียนี่มือเริ่มหงิกแล้วตอนนี้
เริ่มเมื่อยมือแล้ว แล้วมือขวาใช้ทำอะไรเดี๋ยวใช้แต่มือซ้าย มันจบไปเป็นเชฟ
ไม่ดิเราลา ออกแล้วเรามาเป็นเชฟปะ <laughs> กูหั่นปลาเป็นละโอ้
เป็นเชฟ
easy
รวยอะเนี่ย
ขอตึงๆไม่ได้หรอ อะไรวะต้องใช้ทั้งข้าวทั้งปลาเลยเหรอ
หั่นและม้วนต้องอย่าลืมเอาข้าวไป
เอาไปต้มกันอีกเฮ้อ
ทำไมต้องเอาข้าวไปต้มด้วย ไม่ใช่หุงเหรอ เออช่างมันนะ
มันเป็นหม้อกันนะกูคิดเลยเหรอเอาข้าวไปต้มรอเลยเนาะ
เออทำไมตัวกูสไลด์วะ วะ
เอา
เดี๋ยวเอา warp
จานอยู่ไหนวะ
เสิร์ฟไปเชี่ยปิงเดี๋ยว
มันแล้วจะเดินชนทำไม นี่เป็นเมนูเดียว
warp ไปแล้ว warp ไปแล้ว warp ไปแล้วปิงมาแล้วสไลด์อีกแล้วสไลด์อีกแล้ว
ตายตาย <laughs>
กูใส่สาหร่ายไปได้ โอ้กู warp ไปไหนเนี่ย
ตรงนั้นทรงงานหนักไหมตรงที่ต้มข้าวสนุกมากเลย
สบายสบายเอาเลยมีเมนูเดียว เออก็เสิร์ฟ
เอ้า
เยอะเยอะโอ้เอาข้าววัวเอาข้าววัว เดี๋ยว นี่ปลดล็อกตัวละครใหม่
โหแต้ม1,200ตลอด
ได้เชฟคนใหม่
นางโง่ อะไรน้องอุ้ย
เขาเพิ่มการ dash เข้ามา
เดชได้ด้วย
dash alternate
เก่งว่ะ
เฮ้ยอย่าบัง
เลดมีมี
ได้แล้วเสิร์ฟจะเสิร์ฟจะเสิร์ฟอย่าขวางทาง
โอ้ย
โอ้ไม่เอานะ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 ไม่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 
เอา เอา เออ
ล้างจานไปล้างจานไปล้างจาน
ใช่เหรอไอ้เหี้ยมึงอย่าล้าง
อย่าขวางทาง
มันล้างจานยังไง
โอ้ยเหี้ย
control ไงพวกกดเหมือนเดิม control
มึงมันล้างไม่ได
แล้วทำไมเว้ลามันก็กด control ดิเออเนี่ย
กูกดแล้วมันล้างไม่ได้อ่ะ
โอ้ยโห เลยไปอยู่
โคตรกับ
จานเอาจานวางจานวาง
มึงมันติด
ไม่วางที่อื่นได้ไหม ไม่ต้องวางที่แคบนี้ก็ได้
พ่อแม่มึงได้
ไม่ต้มข้าวแล้วเหรอครับพี่
นี่ไง ใจเย็นครับเชฟใจเย็นครับเชฟ
ช้าผู้ช่วยเชฟ
เชฟอย่าบังทาง
ผู้ช่วยเชฟมันช้า
ไอ้เหี้ยเชฟโคตรเกะกะเลยกูไล่ออกไป
เลดมี
ไม่ไม่เอาไม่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 
มี
เฮ้ยเชฟ ทำไมเชฟไม่ดูข้าวเลยอ่ะเฮ้ยเชฟทำไมเชฟไม่จัดจานเลย
ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ
เออนึกว่าจะตึงกว่านี้นะเนี่ย
มึงทำอะไรบ้างเนี่ย
ล้างจานล้างจานล้างจาน
ล้างจานเด็กล้างจานเด็กล้างจาน
เออตึง
เหี้ยโคตรกับ
เออมันต้องทำอะไรบ้างอ่ะต้องต้มเส้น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 
ๆอันไอ้เฮียนี่ทำอะไรอันนี้ต้องต้มเหรอ
ต้องต้มเส้นต้องต้มเส้น
เดี๋ยวกูต้มอันนี้ให้
มันกลัวมาต้มแล้วไม่เป็นไร
อ่ะแล้วมึงจะหยิบมาซ้ำกับกูทำเหี้ยอะไรเดี๋ยวกูสแมัชหน้าให้
ไม่หั่นก่อน เฮ้ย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 กูโดนบี้
อ่ะแล้วหม้อหายไปไหน
นั่นแหละวิธีเอาไว้มึงเห็นบักญาติใน
อ้าวเฮ้ยเผื่อโยนไปแล้วกูไม่ได้หั่นไปเนี่ยเอาไม่ได้หั่นไปเนี่ย
เอา
ไม่อะป้อมอ๋อเนี่ยฮอตบาร์เนี่ย
อันนี้สุกแล้วจาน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 อยู่ไหนจานอยู่นี่
เอาจานไปไหนอ่ะ
จานก็ไม่ได้ล้างไงเด็กล้างจานไม่ล้างจานนะ
พูดตรงว่าศพกูเยอะมากเลย มีแล้ว
ล้างดิครับรออะไรครับยืนมองจานแล้วจานจะสะอาดให้ไหม
เอาอะไร มันกดไม่ติดมันกดไม่ติดโยนยังไงอ่ะ
control ค้าง
control
control ค้าง
control ซ้าย
control ค้างอ่ะกด control ค้างไว้ไอ้เหี้ย แล้ว
control ค้างเฉยๆเหรอ
กูทำอะไรบ้างอ่ะ ไก่ทอด
มึงโยนมา
อ๋อต้องไปหั่นก่อนเหรอแล้วไก่มันทอดไม่ได้มันต้องหั่นก่อนมันต้องหั่นก่อนทอดไม่ได้เหมือนกัน
ไก่ที่ไหนเขาหั่นไว้สัตว์
ไม่รู้มันทอดไม่ได้อะส่งมา
ทำไมกดค้างแล้วมันไม่ไปอ่ะ
กด control แล้วปล่อยไง control แล้วปล่อยค้างก่อนแล้วปล่อย ลองหั่นหั่นได้เปล่า
control แล้วปล่อย
ก็หั่นได้ด้วยว่ะ เออ control ค้างแล้ว
เอา
control ค้างแล้วปล่อยไอ้สัตว์ control ค้างก่อนแล้วก็ปล่อย อ่ะ เอาไปอีกอ่ะเอาไปเยอะไอ้เหี้ย
เกินไปมั้ย
เอาไปเยอะเอาไปเยอะเอาไปเยอะ
เกินไปมั้ย เกินไปมั้ย
เอาไปทีเดียวเออ
เกินไปมั้ย
เสิร์ฟให้ใครก็ไม่รู้ โยนไปดิ
รับนะ
เอ้ย ไม่ใช่ด้วย
มีให้ล้างมันอ่ะ
ไม่มี เอ้าเฮ้ยเผลอกดลงถังขยะ
ทำไมวะบูม
หยิบมาลงถังขยะต่อเลย
เนี่ยบูมโยนไอ้สัส
เอาไปเนี่ยทำทีละชุดดีกว่า
สแลมดังค์จะมาแล้วเดือน
เนี่ยแบ่งแยกกันนะไก่กับมันฝรั่งเนี่ยอะ
สแลมดุ้ง
ลาวาแรง
ทอดก่อนลืม
ไอ้ตานี้เราเร็วมากตอนนี้เราเร็วสุด
แน่
แบ่งคนละฝั่งกันนะไก่มันฝรั่งนะแบ่งไปเลยคนละฝั่ง
ก็ได แน่
ใจเย็นใจเย็น
แต่แบบตึงๆเลย
ๆมึงอะไม่ใช่เชฟที่แท้จริงไอ้สัส
มึงแค่หั่นอย่างเดียวไม่ต้องพูด
มึงก็ไม่ใช่เว้ยมึงก็ไม่ใช่
<laughs> อุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ยหล่นน้ำโอ้
ปรับอะไรปรับ
สุกมึงสุกเร็วดิ
อุ๊ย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 
เพลงมันก็เร้าใจจริงๆเลย ไปไกลยังไงโอ้เชี่ยลงน้ำอีกไอ้สัสู
บ
ไม่ทันละ
เอออย่างไรก็ได้สักดาวสองดาว
ไม่ได้อยู่ 3เห็นไหม3 ดาวเป็นไงบอกแล้วไอ้เหี้ยเก่ง
สามเลยเหรอ
เป็นร้านเลยเหรอ
เป็นล้านเลยอะพี่
ล้านแล้วพี่
เบอร์ดิโตส
อ๋อแต่ว่ามันไม่ต้องหั่นเนาะ
ชีโดส
ไม่ต้องหั่นก็บ้าแล้วหั่นตลอดแหละ
หรือต้องหั่น อะไรแล้วอะไรต้องต้มอ่ะข้าวอ่ะ
You know now you already know now
เอ้าล่วง
เออ
เอาไอ้บูมเนี่ยมึงเครียดอะไรมึงก็พูดมาตรงๆดิว่าบูมอย่าทำอย่างนี้ดิ
เอ้ bro
ขอเห็ดหน่อยเห็ดอยู่ไหน
เห็ดอยู่กับมึงอ่ะไอ้สัตว์ทำไมไม่หยิบมา
มึงไม่สับมึงอยู่สับเนื้อแล้วไปเอาเห็ดเออเห็ดอะไรนั่นหน่อยเห็ด
ไม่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 
หยิบมีแต่เมนูเห็ดตอนนี้หยุดทำเนื้อได้แล้วมีแต่เมนูเห็ดไอ้สัส
แต้มเราเยอะมากเลยนะ
หยุดทำเนื้อได้แล้วไอ้เหี้ย
รู้ รู้เลยอะ
มอดพวกมอดเก่าๆด้วยมอดเก่าๆด้วย
ได้อยู่
น่าจะบักนิดหน่อย
เวลาจะหมดแล้วแต่ได้อยู่อะ
ที่จะปวดท้องอยู่ด้วยประเด็น
ล้างจานจะล้างเอ้า
โอ้
ใช่เหรอ
โหเนี่ยเครียดเลยไง
ไปเนี่ย
ใหม่หมดเลยเหรอชื่อใหม่หมดเลย
ทำงานหนักเกินเมื่อกี้แหละเครียดไปแล้ว
มา
ไอ้เฮียบูมหิวข้าว
แดกตีนดูก่อน
วันโหลด
กด continue สิครับเออ อันนี้คืออะไรเนี่ย เบอร์เกอร์
โอ้เบอร์เกอร์
โอ้ย ก็หั่น
เอาไอ้เฮียแล้วมึงรีบก่อนทำไอ้เฮียอะไรคือยังไม่ทันได้ดูเลย
ไงก็หั่นเนี่ยแรกหยิบไปหั่นเอาหั่นไงฝากขวาหั่นเอาฝากไปหั่น
เอา
แค่เอาไปหั่นเนี่ยมันจะฆ่าตัวตายทำไม
เฮีย มึงไม่ยากเหรอหูย
เฮ้ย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 สวิช
คือเฮียอะไรนะ
อ้าวเดี๋ยว
เอา
เราอ้าว ถึงก็พอได้อยู่แหละ
แล้วเราจะหมุนยังไงอะ แล้วเราจะหมุนยังไงแล้วชีสต้องเอาไปต้มไปทอดเหรอ
จานเราอยู่นี่ เอาชีสเอาชีสมาส่งชีสมา ส่งชีสมา ไอ้สัส
<laughs> อย่าให้เพื่อนเดินไกล
เออเสร็จแล้วประกอบร่างเสร็จแล้วต้องไปเสิร์ฟเดี๋ยวเตรียมไปเสิร์ฟไปอีกฝั่งนึงไปอีกฝั่งนึงโอ้ยนะ
ๆเอาเอา
เราเสิร์ฟทีเดียวก็ได้ไม่เป็นไรได้อยู่ ไอ้สัส
เอาโยนไว้ก่อนโยนไว้ก่อน
อย่าลืมขนมปังด้วยดิไม่โยนขนมปังอะ
เอามึงโยนมาดิ
อ้าว อ้าวแล้วไปเอากันอยู่
<laughs> ทำไมทำกันตัวบู มึงโยนมึงทำกันว่า
เอาไปเอาไม่ได้แล้วหั่นไปก่อนหั่นไปก่อนได้อยู่หั่นทอดไปก่อนเนาะ อยู่แบบนั้นทำไมเนี่ย
เอา เอา
เสิร์ฟครับเสิร์ฟ เสิร์ฟเลยครับ เสิร์ฟเลยครับ
ได้เหรอได้เหรอ
ไอจานข้างล่างอ่ะไอเนื้อเออนั่นแหละ อันนี้ด้วยข้างบนนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยข้างบนนี้ด้วย
หุยเชฟบูม งานไวจังเลยครับ
เห็นไหมงานคุณภาพอยู่แล้วอ่ะบอกแล้วกูในเชฟตัวจริง
อืม ไอสัตว์กูปั่น
หายไปกับอยู่ข้างบนไหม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 โอ้ยเอามาทำไม
<laughs> กูก็อยู่ของกูตรงนี้ตั้งนานแล้วไอสัตว์นะ
โอ้ย ล้างจานกลับด้านได้ไหมเนี่ยเออได้
ตาย
เกะกะจริง
เออเกะกะไอสัตว์ ทำไมมึงไม่อยู่โซนนู้นวะไอสัตว์กูไม่เข้าใจ
คือกูก็ไม่เข้าใจทำไมเราไม่แบ่งโซนกันเนี่ยเออกูอยู่โซนนี้แหละเออ
เออมันก็อยู่โซนนั้นไป
โอเค ได้ละได้ละ
โยนของมาด้วย
เอาไป เสิร์ฟไอ้เหี้ย
โยนของมาโยนของมา
หนึ่งเสิร์ฟก่อนอย่าเพิ่ง เขาสุกมันสุกแล้ว อ่ะใส่จาน
มึงเอาอันนี้มาไหมวะ
ไม่เสิร์ฟอ่ะอันนี้เสิร์ฟ
มันหั่นได้เดี๋ยว
เนี่ยเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟนี้ก่อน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 
ข้าวต้มมัด
ขนมปังมันหั่นได้เดี๋ยววะ
หันไม่ได้กูส่งไปก่อน
บอกว่ามีอะไร
เผื่อไม่ได้เอ้าเผื่อกดโยนอีกไอ้เหี้ย
เอาแล้วแม่
เอ้าไม่ได้ไปอยู่ฝั่งนึงโอ้ไม่นะโอเคไปหมดแล้วไอ้เหี้ยเกมเหี้ยเกมผู้ควย
เอา <laughs> โอ้ยอย่าหยาบคาย
เกมอะไรวะเนี่ย ทันละ
บูมฝากล้างด้วย
ขี้เกียจล้างแล้ววะเหี้ยเวลาหมดแล้วเนี่ย5 วิไม่ต้องล้างแล้ว
มันหัวเหมือนกันละ
แล้วหมดละ กี่ดาวเนี่ย ดาวเดียว
สวย
อย่างน้อยเราก็ได้ กำไร ถึงจะแค่ดาวเดียวก็ตาม